สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
สวัสดีค่ะ
อะไรนางเนี่ย
กำลังดังไฟต้มปลาทูจ้ะ
ต้ม ต้มน้ำปลาทูเนาะอืม
จ้า
เพิ่นมีธุรกิจปลาทูหนึ่งธุรกิจส่วนตัวเด้อนะครับ
จ้า ไอเอฟ
ปลาทูนึ่ง
ซี หมอรวยอุดหนุนแน่เด้อจ้า
อุดหนุนในเด้อเฮ็ดไปขายบ้านใดก็ได้ เนี่ยแหละครับแม่เก๋นะครับ เป็น เพิ่นเฮ็ดปลาทูหนึ่งนะครับ สามีเพิ่นก็เอาไปขายแถวหนองหว่าครับมาแก้วเนาะ
จ้า จ้า
พระโอนะข้อขายหลายบ้านอยู่
จ้า จ้าจ้าแถวบ้านเฮานี่ล่ะจ้า
เฮ็ดก็ ส้นหอยเม็กเนี่ยนะครับเนาะ
จ้า
ประเทศกับอุดหนุนเด้อนะครับปลาข้าวผู้หุ่นดีๆสูงยาวๆรอๆขายเงาสูงยาวเนาะ
จ้า จ้าจ้า รอรอจ้า พอบ้านรอดิจ้าอุดหนุนแน่เด้อจ้า
หุ่นดีนะ
จ้า
เอ้า
แซ่บ
ไปเก๋ขึ้นได้ยินข่าวว่าอั่น ไปอั่น เอาเลขแม่ตะเคียนน้ำกันแล้ว
จ้า
กลับมามาฝันดีอยู่
ฝันฝันอยู่จ้าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิดีบ่ดี
อืม
ไอ้ฝันฝันมือมือไปแล้วจ้ะ
มือมือกลับมาเนาะ
จ้ามือกลับมาว่าฝันว่า มีผู้เฒ่า มีผู้เฒ่าไอ้ ผู้เฒ่าอยู่รถน้ำคันเก่าๆมาไอ้ไอ้ ไอ้ใส่ไอ้ กระโหลกเก่าๆไหมจ้ะ
อืมเดี๋ยวใส่กระโหลกเนาะ
อ่าอยู่อยู่มาจอดหน้าเฮียน ก็เลยออกมาพ้ออ้าวแม่มาหยัง มาถามว่าได้ไป ได้บอกว่าได้แล้วเอาถ้าได้แล้วก็ สิกลับแล้วเด้อก็ได้เพิ่นก็ได้อยู่กะโหลกกลับ
รดน้ำเนาะ
อ่าอยู่รถน้ำกลับ
รถเข็นอืม
บัดนี้ ในฝันว่าเจ้าของออกมาเข้าห้องน้ำเลยจ้ะพอกลับเข้าไปนอน
อืม
กลับเข้าไปนอน ไอ้ ไอ้อยู่ซื่อๆไปอยู่ไอ้ หน้าศาลผู้เดียวไหมจ้ะ
อืมนาซัดแม่ตะเคียน
จ้ะ ไอ้ ก็เลยย้าน ตื่น
เอาเลยก็สอง
ตื่นบัดตื่นก็เลยมีเสียงมีแต่เสียงทองคำกร คำกรม่วนๆให้ฟังไหมจ้ะ
อืม พอจำใจความได้แน่บ่ครับ
จำแบบแสงไอ้แสงแดดส่องลมพัด ปลิว ไปทำนองนี่ล่ะจ้ะ
อืม
แบบเหงาเหงาจ้ะแบบทำนองเหงาเหงาเปลี่ยวๆไหมจ้ะ
อืม อืม
ก็ย้าน
ในฝันเลยยานเลย
ย้านเออเห็นก็เลยเข้าเขาก็เลยเอาเขาก็เลยเข้าไปกราบแม่ <laughs> เข้าไปกราบแม่ บ่บ่ได้ไปอีหยังอีกต่อจ้ะเพราะว่าไอ้ พ่อบ้านเขาไปไอ้มาออกมาจะเข้าห้องน้ำเหยียบขาเลยตื่น
โอ้เลยตื่นเลย
อ่าในฝันมีซ้ำนี่ล่ะจ้า
อืมกำลังจะได้ไปไหว้เพิ่น
จ้า
แต่ว่าในฝันได้เห็นตัวเพิ่นบ่ครับ
ก็เห็นจ้ะ
เห็นแต่ศาลเพิ่นเนาะว่าเป็นศาลเพิ่นเนาะ
จ้า จ้า
หลวงพ่อแล้วก็บอกสู่ฟังดูอยู่เอ้า เป็นไงล่ะผู้เพิ่นมาเอาเพิ่นได้ฝันดีบ่สั่นหลวงพ่อแล้วก็ถามถามที่เที่ยนะก็เลยได้มาตามมื้อนี้ล่ะ
จ้า อ่าฝัน
เพิ่นอืม
ซ้ำนี่ล่ะจ้ะความฝัน
อืมพอเพิ่นเว้าประวัติให้ฟังก็โอ้เพิ่นแห้งอยู่ภูมิเนี่ย
แต่แต่ว่าไอ้บ่ฮู้ว่าสิน่าสนใจบ่
อืมอืม อื ม
เอฟ ซี หมอรวยสนใจนำบ่
เออเลขตัวนี้เนาะ
เป็นตาฟังบ่จั่งซี้จ้ะ
เพราะเพราะแม่เก๋อัน เอาสุมาย้อนความฝันเฮาเก่าเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเฮาไปไหว้เฮาอธิษฐานขอเพิ่นนี่เฮาเห็นตัวเลขลอยมาบ่ครับ
จ้ะ
เมื่อกี้เห็นเป็นตัวใด
เห็นสองสามจ้ะ
สองสามเนาะ
จ้ะ
สองร้อยมาก่อนบ่ครับ
จ้ะ แล้วเลขสามตามมาจ้ะ
อืม เขาบ่ได้จุดธูปบ่ได้หยังเลยนะครับเนาะ
จ้ะ
มีแต่เลขกันเขาเอิ้นว่าง่ายกับเลขนิมิต
จ้ะ
คือเฮามีคำเว้าของเฮา
จ้ะจ้ะ
คือเพิ่นสิเป็นมีขันคู่ของเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิมีคำเว้าของเพิ่น
จ้ะ
พอเพิ่นไหว้แม่ตะเคียนแล้ว จุดธูปเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ท่องของเพิ่นนะครับ
จ้ะ
อันนี้เขาบ่ได้บังคับหยังเพิ่นว่าเป็นคำขออันบ่
จ้ะ จ้ะบ่บ่ได้แบบไปไปไอเป็นคำขอจ้ะ
อืมบ่ได้แม่นว่าไป
ขอ คือขอขอพรปกติจ้ะบ่ได้ไป
อื มบังคับผู้เขียนหยัง
เออบ่ได้ไปแบบจะไปบนจั่งซั้นจั่งซี้บ่ได้ไปบนเดะจ้ะไปขอ
อืม อืม บนก็ ขอซื้อ
จ้ะ
เดี๋ยวแต่แม่เราสิให้บ่ให้อืม
อ่าจ้ะ
แต่ว่าที่แม่แกเห็นชัดเลยคือสองสาม
จ้ะ
เอานะครับยืนยันแล้วเด้อนะครับว่าแม่เก๋เพิ่นได้นะครับเป็นคำขอนิมิตเด้อนะครับบ่ได้จุดธูป บ่ได้จุดเทียนบ่ได้
จ้ะ
บางคนที่เข้าใจว่าแม่เก๋ไปจุดธูปบ่บ่นะครับบ่แม่นเด้อนะครับ
จ้ะ
เป็นนิมิตเนาะครับเนาะ
จ้ะ
นะครับเดี๋ยวมาขึ้นตัวเลขให้เบิ่งเด้อนะครับ
จ้ะ
ถ้าสิถือซื้อตัวเดียวก็ถือดอก
ครับผมอ่าชัดเจนแล้วเด้อนะครับสำหรับในทางแม่เก๋นะครับเป็นเลขนิมิตเด้อนะครับเพิ่นมีเส้นทางนี้นะครับ แม่เก๋ก็ว่า พอได้มาแล้วก็ฝันเกี่ยวแม่ตะเคียนอยู่เพิ่นก็ท่องกลอนให้ฟังนะครับ เป็นกลอนโบราณกลอนแบบเปรี้ยวๆเหงาๆจังหน่อยเนาะ ก็แจ้งว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพิ่นบ่ได้ โกรธบ่ได้หยังเนาะพี่ตามา ก็ฝันเกี่ยวเพิ่นนะครับ กำลังว่าจะไหว้พอดีสามีเหยียบเท้าก่อนก็เลยตื่นนะครับ แม่เก๋ก็เลยว่า ได้สองสามนะครับตัวเพิ่นได้มานะครับหมอเลยว่ามีกันแน่สองสี่สองสองเด้อนะครับสำหรับในทางแม่เก๋ แต่ว่าก่อนจะฝันเห็นแม่ตะเคียนกับฝันว่าผู้เฒ่ามาหานะครับ ผู้เฒ่ามาหาอยู่รดน้ำนะครับใส่กะโหลก กะโหลกก็สิเป็นแนว
ไอ้บ่บ่บ่แม่นรถน้ำไอ้คันใหญ่ๆคือสมัยนี้มันคันเก่าๆแหมน้อยๆเก่าๆแล้วก็
เต เก่าเก่า เก่าหน่อยเนาะ
กระโดกน้อยๆเก่าๆแหมจ้ะ
อืมเพิ่นมาถามว่าได้ไป
อืมได้ไปเฮาก็เลยว่า ได้แล้ว ซั่นกลับเด้อเพิ่นก็ยู่รถกลับ
อื ม แสดงเพิ่นมาย้ำเนาะให้ว่าว่าเขาก็ว่าเพิ่นมาย้ำ
แต่ว่าเพิ่นมายามคืนนี่ผมฝันยามคืน
อื มเป็นผู้เฒ่าเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าแม่เก๋ก็มี ของรักษากัน
จ้ะ
อาจจะเป็นของรักษาเพิ่นมาทักมาทวง
จ้ะ
ว่าได้แล้วนะมั้งเนาะ
จ้ะ
เลขคือสิเข้าแล้วประมาณนี้ก็เป็นไปได้คือกัน
จ้ะ จ้ะ
ครับเป็นผู้เฒ่าอายุหลายไปครับ
เฒ่าเฒ่าอีหลีหลังค่อมอะ
หลังความเลยเนาะอืม ได้ไปว่าติเนาะก็ฝันเพิ่นว่า
จ้ะ อ่า
แม่เก๋เข้าใจว่าเพิ่นถามว่าหยังได้ไปเนี่ย
บัวมาเข้ามางงงๆออกมางงๆเอาก็เห็นคือออกมาเปิดไฟเข้าห้องน้ำเอ้าเข็นเพิ่นเข็นมามาจอดปั๊บ คือมาจอดหน้าเฮียนเฮาก็เพิ่นก็บ่ได้ทักบ่ได้ท้วงเพิ่นหรอก
อืม
ก็เลยเพิ่นก็เลยฮ้องเอิ้นเฮาว่า ได้ไป เอา ก็เลยเฮ็ดหน้างงๆได้บอกได้ตอบกลับไปว่าได้แล้ว
อืมแต่บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าหยังใดแนวใดเนี่ย
ก็เพิ่นก็เออ จ้าบ่ไอ้บ่ฮู้ว่าไหลอีหยังเอ้อ
โอ เอาอาจจะเป็นปริศนาเนาะว่าเลขที่ได้มาได้มาแล้ว
อ่า อ่า
เขาแล้วประมาณนี้เป็นก็เป็นไปได้เด้อนะครับ
แล้วเพิ่นก็เพิ่นก็ย่างกลับย่างกลับแล้วเฮาก็ไป วันนี้กลับเข้าไปนอน อีกไปพ้ออยู่หน้าศาล
เออ แต่ฉันไม่ตะเคียนมาเข้าไปแล้วเนาะ
จ้าไป
อืม
ก็ย้านเพราะว่าไปผู้เดียวทุกไอ
ในฝันมันเป็นผู้เดียว
อ่าไปผู้เดียวมันก็ยามกลางคืนจ้อยโอ้แม่นยามกลางวันคือเก่าเนาะ
เพิ่นก็สิเพิ่นแห้งอยู่เด้ตามฟังมา ว่านนี่เป็นนวดหลวงพ่อว่านเนี่ย
หลวงพ่อเลยครับ
หลวงพ่อวัดที่ไปนี่ล่ะนวดเพิ่นอยู่ นวดแล้วเพิ่นเลยเว้าฟัง เพิ่นฝันว่าล่ะ ผู้มาเอาน่ะ
อ่า
ว่าถ้าโดนก็เว้าอีกนะเอ้าสองสามเที่ยว สิมีหยังบ่เลยสอบเพิ่นสอบไปสอบมาโอ้เพิ่นแห้งอยู่ คือสมัยก่อนนี่เพิ่นสิอยู่น้ำน้ำเขื่อนเนาะมันจะมีทางน้ำไหลลงมานะมันจะเป็นขอนไม้
อ่า
ขอนไม้ขวางน้ำไว้
อ่า
ว่านี่ไทบ้านก็เลยอยากได้เห็นเรือเพราะมันเป็นไม้ตะเคียนเนาะ
อ่า อ่า
เขาเจ้าก็เลยไปบนขอ ขอเพิ่นก็เลยตัดไปก็ไปเห็นเรือก็บ่เป็นหยังมิดว่าเนี่ย ปัจจุบันผู้นึงเลยอยากได้มาอีกว่าเนี่ยซุ่มหนึงท่านโดนก็มาขออีก เขาเจ้าเลยมาเลื่อยเลื่อย เลื่อยไปแล้ว ได้เติมนึงแล้วก็เลยนั่งกินข้าวกันอยู่เถียงนา ก็เลยโสกัน โอ้ยข่อยสิไปขอแม่ตะเคียนสิแบบนี้ไปไหว้เพิ่นอยู่ว่าซั่น สิไปบอกเพิ่นอยู่ ผู้หนึงก็เลยตอบเพิ่นว่ามึงไปบอกหยังแม่ตะเคียนกูนี่ผู้เป็นผู้ไปเลื่อยกูนี่เป็นผู้เห็นมึงมาตอบกูมึงก็มาให้กูนี่เป็นหยังแนวมันดีว่าซั่น
อ๋อ
บอกซั่นข่าวขั้นเพิ่นไงนั่นตกเถียงนาเลย
ตายวะล่ะ
ว่าตายไปเลยไปโรงพยาบาลเลยเอาแนวมาเว้า ขอย่อมเพิ่น
นั่นล่ะ
ตกเถียงนาเลยพวกนั้น
ฝันไป
อืม
ไอ้ยังไงจังค่อยโผล่ไปผู้เดียวเนาะในหน้าหน้าศาลยามคืนก็ย้านนั่นแหล้วบัดนี้
อืม ครับ ครับแล้วกลุ่มกลุ่มในสี่คนนี่ตายเกือบเบิด ทีหลังมาก็เริ่มตายเบิด
อืม
แต่ว่า ผู้หนึ่ง ไอ้ลูกชายบวชให้ก็ตายเขา
อืม
อีกผู้หนึ่งรอดนี่ย้อนว่าไปบวชเอง
อ๋อ
ก็เลยรอด
อยู่ไสครับเนี่ยอยู่อยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่ไกลอยู่ทางผู้ทางทางโทษพุ่นละ
โอ้
โอ้ทาง
ไกลอีหลี
อืมนะครับ
สองชั่วโมงไม่พอไปกลับไหม
ครับอันนี้ก็เป็นประวัติที่หลวงพ่อเราให้ฟังเนาะ
อืม
คือเพิ่นแห้งนะเพิ่นว่าให้ผู้ได้ไปบ่ดีบ่งามเนี่ย ปากป่วยเพิ่นเด้บางคนก็นั่นเพิ่นเด้
อืม
ก็เลยบอกสู่หลวงพ่อว่าผมก็ไปดีเด้หลวงพ่อเพิ่นเว้ากันฟังแล้วเรานิมิตเห็นว่าเพิ่นควักมืออื่นเพิ่นเด้ก็เลยพากันมาซั่นน่ะ
อืม
ไปก็เลยโอ้ยพอไปหยังดอกให้ไปดีมาดีเพิ่นบ่ว่าดอกแม่ตะเคียน
บ่ได้บ่ได้เป็นอิหยังแค่เข้าไป
อืม หลวงพ่อก็เลยถามดูนะเลยสงสัย
อ๋อ
โอ้มาถามไอ้เกียกันนะเพิ่นฝันยังเป็นตาย้านบ่เพิ่นมีหยังบ่นะ เพิ่นสิเครียดว่าแม่ตะเคียนสูญให้บ่นะแต่ว่าเป็นในนิมิตที่ฝันเห็นนี่ดีเนาะ
อ่า เป็นแบบนี้แหมมันก็ก็บ่ฮู้ว่าเป็นตาย้านว่าซั่นก็เป็นตาย้านต้องไปยามคืนแหม
อืม เอิ้นไปผู้เดียวเนาะ
อ่าขนลุกคนเดียว
แต่ว่าเราก็
อืม
เราทองกรให้ฟัง
อืม
มันกรโบราณเนาะ
อ่า
ตั้งใจก็ไว้สิกลับไปไหว้พร้อม
แล้วแต่ว่าไอ้ถ้าหมอรวยพาไปอีกก็ไป
เออเออบ่มีหยังดอกเพราะว่าเพิ่นใจดีแม่ตะเคียน
อืม
พอทั้งไปดีไปงามนะครับหมอรวยไปนำใดก็อุทิศบุญเพิ่นตลอดอยู่
อืม
นะครับเพิ่นก็เคยมาให้โชคหมอรวยกันนะครับ
อืม
ก็สิมั่นใจว่าเพิ่นดีนะเพราะว่า เพิ่นเคยมาให้เฮาอยู่นะแสดงเพิ่นก็ฮักเฮาอยู่
เพิ่นก็บ่ได้มาแบบเป็นตาย้านแหมบ่ได้มาแบบหยังไงแค่เฮาไปอยู่หน้าศาลไปยามมื้อคืน
โอ้นะครับ อืม ครับก็เห็นนะหลวงพ่อย้ำดูแล้วก็เลยเฮ้ยมาทำให้เก๋กันเนาะเพิ่นมีหยังบ่เนาะซั่นน่ะเพิ่นมีหยังมากวนบ่หยังบ่สินะก็แสดงมีแต่ฝันดีเนาะ
จ้ะ
มีแต่ผู้เฒ่าฝันว่าได้ไปได้แล้วเนาะเอาก็แสดงว่าแม่เก๋ย้ำคือเก่านะครับสองสามตัวเด่นได้ตัวเดียวเนาะแม่เก๋เนาะ
จ้า จ้ะ
สองสามเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ แต่ว่าตัวกันคือสองสี่กับสองสองเนาะแม่เก๋
จ้า
เอาให้โชคให้มันนะแม่เก๋ในวันนี้เด้อนะครับ
จ้าสาธุ
เอาโชคโชคมันมันเด้อพี่น้องอย่าลืมซื้อเด้อครับ
จ้าจ้าสวัสดีเอฟ ซี ทั้งหลายแล้วจ้า
อย่าลืมซื้อเด้อนะครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
เลขตัวเดียวหางเดียวแม่ตะเคียนให้
ค่ะ
เพิ่นค่อนข้างจะแม่นอยู่นะครับขอให้โชคให้มันกันเด้อนะครับวันนี้แห่งปังครับ
จ้า